กลับมาชมกันต่อนะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 9 ของรายการนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันในนัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับ ระหว่างโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงครับ พบกับ โรงเรียนมารดาอุปถัมภ์นะครับ นี่ครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
คนเขาที่เหลือหมอตัวเลย คนโอ้โห เจริญอาหารเหลือเกิน อ้าวในสนามก็ลุ้นกันต่อลุยกันต่อ มีผล ต่อการเข้ารอบ
คือต้องบอกว่าตอนนี้นี่
คู่นะครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงนะครับ ตอนนี้มีคะแนนเดียวนะครับ
มารดาอุปถัมภ์มาใน
ถ้าเหมืองแดงอยากจะลุ้นเข้ารอบนี่คือต้อง เอาชนะมารดาอุปถัมภ์นะครับ และต้องยิงประตูเยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยอนุบาลแพร่มี 6 คะแนนที่อนุบาลแพร่ที่เข้ารอบไปแล้วนะครับ ส่วนแม่ลายตอนนี้มี 4 คะแนนนะครับ เหมืองแดง1คะแนนมารดายังไม่มีคะแนนมารดาที่ตกรอบไปแล้วนะครับ ไล่ไม่ทันนะครับ แต่เหมืองแดงถ้าชนะนัดนี้นะครับ ชนะนัดนี้ก็จะมี 4 คะแนน แล้วก็ต้องไปลุ้นให้อนุบาลแพร่ชนะแม่ลายนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปวัดประตูได้เสีย เพราะฉะนั้นเหมืองแดงนี่คือต้องยิงประตูเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถเก็บ3แต้มได้ก็จะตกรอบครับสำหรับเหมืองแดงนะครับ
ไหลไปตามโปรแกรม
เพราะฉะนั้นนี่เงื่อนไขตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ให้กรรมการไม่มีหลีกให้กับนักกีฬานะครับพักไปในตัวเลยครับ
เอาละครับเรามาดูกันนะครับ เหมืองแดงต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นครับ เพื่อที่จะเข้ารอบนะครับ ส่วนมารดา เรียกว่าเหมืองแดงถ้าเก็บ3แต้มได้ก็ไปลุ้นคู่หน้ามารดากับแม่หลาย แล้วก็ต้องมาวัดประตูได้เสียกันนะครับเพราะฉะนั้นเหมืองแดงต้องยิงประตูเยอะๆนะครับ ถึงจะได้เปรียบครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ มารดาก็ นัดนี้นัดสุดท้ายต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีคะแนนนะครับ ก็ ต่อให้ชนะก็ไม่ทันแม่หลายครับ แม่หลายมี4คะแนนนะครับ ก็ไล่ไม่ทันครับ
ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะครบวงจรนะครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจัดแข่งขัน
เอาละครับ ไปต่อครับ เหมืองแดงต้องชนะเท่านั้นครับ เพื่อที่จะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบครับ ไปลุ้นอีกคู่หนึ่งครับ แต่ถ้าเหมืองแดงไม่ชนะก็คือเสมอหรือแพ้ตกรอบเลยนะครับ เหมืองแดงครับ
เข้าเพจนะครับ ไปตามฟังกันได้
เอาไปแล้วครับ เหมืองแดงครับ
ไปซ้ายชนะขวา
นี่ครับ
เอาละครับตอนนี้ หมายเลข5ยาวๆหมายเลข8
หวดเข้าไปออกนะครับ
ไปรอแล้วถือว่ามีวิสัยทัศน์ในการบอล
<laughs> และขอย้ำนะครับว่า รายการของการถ่ายทอดสดของเราครับเป็นการส่งเสริมพัฒนาความสามารถของเด็กๆนะครับ และก็
ผมว่า
รวมถึงส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ไม่ส่งเสริมเรื่องการพนันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งเว็บพนันมาขอความร่วมมือนะครับ ปิดเลยนะครับ อย่าคอมเมนต์มานะครับ ขอร้องเลยนะครับ
นะครับ
เราไม่ส่งเสริมการพนันนะครับ
เสียงนิดนึงนะครับวันนี้
เพราะฉะนั้นอย่าส่งเว็บพนันเข้ามานะครับ
คือ
เราไม่ส่งเสริมการพนันนะครับ
มี
เราเป็นการส่งเสริมพัฒนาความสามารถของเด็กๆครับ และการออกกำลังกายครับ ไม่ส่งเสริมเรื่องการพนันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งเว็บพนันมาขอความกรุณานะครับ อย่าพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอความกรุณานะครับ
5มาบอล
เอาละครับ ชมกันต่อครับ
เขาเรียกว่าเล่นพื้นที่โอ้โห มีความคล่องตัวนะครับ ออกข้างนะครับ ดูได้
เพราะว่าเราชัดเจนอยู่แล้วครับ เราชัดเจนในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาเด็กๆนะครับ และ การออกกำลังกายของน้องๆนะครับ เราไม่ส่งเสริมเรื่องการพนันหรืออบายมุขใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ให้จังหวะต้องให้
เพราะฉะนั้นนี่
โอ้สวย
อย่าส่งเว็บพนันเข้ามานะครับ ขอร้องเลยครับ ขอความร่วมมือครับ
ยังทัน มอง
เอาละครับไปครับ
ครับเจ้าสนามนะครับตอนนี้
นี่ครับจริงโอ้โหโก มาดาวไปทำได้ประตู 1-0 ครับ
มาได้แล้ว1-0
โอ้โห โดยหมายเลข8เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตดูก่อน นี่นะครับ เบอร์8ออกัสตินนะครับเขียนมาเป็นออกัสตินครับ 1-0 ครับ มาดานำไปแล้ว
ประมาทใช้กรรมการนะครับ คือเราต้องเน้นไปที่จังหวะครับผมนะครับจังหวะดีคือนักกีฬาทุกคนต้องยืนระยะใช่แข่งขันด้วยใช่เพราะหนึ่งวันเขาได้ผล ถ้าเข้ารอบนี้
รู้เลย
ใช่เพราะว่านักกีฬาต้องแข่งขันนะใช่ครับ
ออก
มีการเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนนักกีฬา
เอาละครับ ไปต่อครับ ถึงแม้ว่า มารดาอุปถัมภ์นี่จะตกรอบไปแล้วครับ แต่ต้องสู้ให้เต็มที่ครับ ไปครับ ไปครับ ยังไงเปิดไป เอาทำยังไงเกี่ยวบอล เอาเกี่ยวกันไปมา ไปต่อ เย่ไม่เย่ติด เคลียร์ออกหลังไปครับ
กองหลังยังไวนะ แฟนบอลครับแฟนบอลถ้าโอนมาผมสกอร์ผมด้วยนะ
เตะขึ้นมาครับผ่านไปครับ
ไปยาวๆอาจจะลงขึ้นนะครับตรงนี้
เอาทุ่มบอลกระดอนพื้นโอ้ในขณะที่ก็เปลี่ยนตัวเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ครับ
ทะลุไปแล้วไม่ผ่านโอ้ยนิดเดียว
อ้าวหวดไปครับ
ก้าวขาสกัดไว้ได้
ออกครับได้ทุ่มบอล
ก็ถือว่าเป็นการยืนตำแหน่งกันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะในการสกัดคู่ต่อสู้นะครับเพื่อไม่ให้บอลนั้นได้
นี่ครับตอนนี้ 1-0 นะครับสำหรับมารดาอุปถัมภ์ขึ้นนำนะครับ
ผ่านไปง่ายๆถ้าเป็นบอลไม่มีพิกัดเนี่ยก็มันจะแบบว่าหัวเทเร็วกันไปใช่ครับแต่ทางนี้คือ
ออกครับ
ยืนตำแหน่งเนี่ยเป็นการฝึกซ้อมนะครับของน้องๆเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยทีเดียว การยืนตำแหน่งการเปลี่ยนตัวการอะไรของน้องเนี่ยใช้ได้ลูกนี้
ลุยต่อครับจับบอลครับเอาไปแล้วครับ ย้ำอีกทีว่าเหมืองแดงถ้าเก็บ3แต้มไม่ได้ตกรอบนะครับ ปั๊มบอลการแต่ถ้าชนะก็ไปลุ้นคู่หน้านะครับและไปวัดประตูได้เสียกัน
เข้ากลางหมายเลข4ทันละลงเล่นหนึ่ง
ยังไงดีครับเอาหวดกันไปมาครับตอนนี้
ไม่ผ่านหรือเปล่านะครับลูกนี้ ผม แล้ว
ไปต่อครับ
มาที่หมายเลข 14หมายเลข4โอ้
ติดครับออก
เจอสตอครับเจอตาก็ไม่มีใครนะครับเกี่ยวก็ดีกว่าครับ เข้าบอลก็น่าจะไม่อันตรายใช่ครับ
ทุ่มบอลครับ
ถือว่าเป็นการเช็คดี
หวดไปมงไปทีหนึ่งออก
ตอนนี้นะครับเป็นลูกเตะมุมนะครับเตะมุมนะครับ โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงได้เตะมุมนะครับลูกนี้
เอาละครับเตะมุมครับเตะมุมขึ้นมาโมงเข้าไปครับ
ล็อกเข้าไปโอ้โหมงสกัดไว้
ออกครับ ยังได้บุกต่อครับ
ไปต่อครับ ยังบุกอยู่ครับตอนนี้ โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดง
ลุยต่อครับติดครับ อย่าได้บุกต่อครับสำหรับ
ยังบุกอยู่ครับ ตีมือได้ครับตีมือได้ครับมีสัญญาณลูกให้ได้ครับ
เหมืองแดงครับ โอ้โหยังคงไปต่อครับเหมืองแดง ไปต่อครับ
ได้บอลนะครับตอนนี้แต่ว่าเป็นฝ่ายบุก
นี่ครับ ไปแล้วครับ
หมายเลข8ครับครับจ่ายบอลไปให้หมายเลข13ครับ โอ้
ไปแล้วเจ๊โอ้โห ชาร์จบอลไม่ติดนะครับสำหรับน้องเต้าเบอร์11นะครับ โอ้โห
เป็นลูกตั้งเตะของเหลืองแดงครับเหลืองแดงตบขึ้นมา
เอาไปต่อครับนี่ครับหวดเข้าไปครับ
สกัดไว้โดยมารดานะครับ
ออกครับ ลุยต่อ
เหลืองแดงได้ทุ่มครับ
ทุ่มบอลมา
ทุ่มออกมาแล้วยังฉุกฉิกกันอยู่กลางสนาม
เอาติดกันอยู่แถวนั้นครับ
เก็บไว้ฉุกฉิกครับลูกเผยแพร่ มารดายังได้ครองบอลอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปต่อครับไปแล้วครับเปิดไปลอยโยโอกัสตินโอ้โห เรียบร้อย ออกัสตินครับเบอร์8ครับของ มารดาอุปถัมภ์ครับ 2-0 โอ้โหโชว์เลยครับโชว์เลยครับมารดาครับ
ต่อไปจะเป็นฝ่ายเสียนะครับ
ยังไงดีครับเอาจะแย่งบอลต่อนะครับเหลือ2นาทีสุดท้ายครับในครึ่งแรก
มาได้บอลอีกแล้วนะครับจังหวะนี้
อ้าวยังไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหยัง
ดูครับ เข้าไปครับเหลืองแดงสกัดได้ครับ
ลุยต่อครับสำหรับมารดา ล็อกยังไปไม่ได้ พอคราวนี้น้องกวีเรียกว่า ลงไปกองหลังเลยครับตอนนี้ครับ
จังหวะนี้เหลืองแดงครองบอลนะครับ
ส่งมาครับน้องเดฟครับ
ยกจ่ายไปแล้วนะครับ
น้องเดฟเอาเจไม่เยเจติดเซฟ
ได้นะครับลูกนี้
ไปต่อครับหวดเข้าไป ต่อบอลกันไปครับตอนนี้
จังหวะสวนกลับแล้วนะครับสวนกลับของมารดายังไม่ผ่านสกัดนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห
แล้ว
ออกกันโอ้โห
จับบอลไว้ไม่ได้ครับ
จับบอลเตะเมื่อไหร่เสร็จเลยนะครับโอ้หลุดเดียวสวยๆด้วยครับโอ้โหโล่งเลยแต่ยังไม่ได้ครับ
ประตูของเหลืองแดง
ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา หวดเข้าไปครับตอนนี้ไปต่อครับไปต่อ
แดงยังได้บอลนะครับแต่ออกมาที่หมายเลข12
นี่ครับเบอร์12 น้องเอิร์ธนะครับอ้าวแย่งได้ครับ
คืนกลับมานะครับเสียบอลครับจังหวะนี้
ไปแล้ว
มารดายังไปต่อได้ครับ
ออกัสตินครับอ้าวยิงติดเซฟ
บอลถึงบอล ยังติดผู้รักษาประตูนะครับยังเซฟเอาไว้ได้ บอลยังไม่ผ่านนะครับเล่นกันไป
หวดเข้าไป
มีการฟาวล์นะครับ
ได้ฟาวล์ครับย้อนกลับมาได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้
มารดาเป็นการเปลี่ยนตัวนะครับ หมายเลข11ออกหมายเลข4นะครับเข้าไปแทน
ไปต่อครับเอาช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วครับ
เป็นลูกตั้งเตะ ของเหมืองแดงครับลูกนี้
โอ้โหนี่ครับ นี่อันนี้เขียนตามที่เขียนมาเลยนะครับออกัสตินเบอร์8นะครับ ออกัสตินครับเขียนมาแบบนี้เลยนะครับ
ไปลูกนี้
โมงเข้าไปครับ
กองหลังโดนสกัดไว้นะครับ
นี่ครับปังเลยครับเอ้าถ้าบอลลั่นออกไปครับเป็นทุกบอลของมารดาอุปถัมภ์ครับ
เราบอลไปนะครับ ลูกทุ่มของทางมารดานะครับ
ทุ่มบอลมา เตะเข้าไปครับ
ขึ้นหน้าต่อหน้าเป็นบอลครับ
เอายังไงออกัสตินไปไม่ได้ครับ
ที่ซ้ายสุด ออกนะครับไม่ได้ เหมืองแดงสาดขึ้นมา
หมดเวลา
ไม่ได้นะครับในครึ่งแรก
เป็นอันว่าโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงครับ
ตอนนี้สกอร์นะครับยังนำอยู่ 2-0เดี๋ยวรอติดตามครึ่งหลังต่อไปนะครับ
ตามโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ 0-2นะครับได้ประตูจากคนเดียวเลยครับเบอร์8ออกัสติน2ประตูเลยนะครับ
ของเต็นท์อำนวยการนะครับการจัดแผ่นซ้ายมือถ้าน้ำหนักไม่พอนะครับสามารถไปตักเพิ่มได้นะครับ
ไปชมกันต่อครับ อีก 10 นาทีครับ
โดยชมรมศิษย์เก่านะครับสนับสนุนมาวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ
เอาละครับไปต่อครับอ้าวทุ่มผิดไปยกเท้านะครับไม่ได้ครับ
ทางโรงเรียนบางแก้วต้องขอขอบคุณนะครับ ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบางแก้วเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนทุกกิจกรรมที่โรงเรียนบางแก้วได้จัดขึ้นนะครับ
เอาไปต่อครับ
มาติดตามกันต่อครับครึ่งหลังผลจะเป็นอย่างไรนะครับการแก้เกมของวัดเหมืองแดงนะครับ
นี่ครับตอนนี้ก็กลับฝั่งนะครับมารดาจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับในขณะที่
จังหวะนี้บอลมาเป็นของเหมืองแดงนะครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงครับขวาไปซ้ายนะครับ
เหมืองแดงเปลี่ยนฝั่งนะครับบุกจากขวาไปซ้าย เจ้าพาบอลขึ้นไปบอลออกซ้ายมานะครับจ่ายขึ้นหน้านะครับ
เอายังไงดีครับไปต่อครับ
ยังไม่ผ่านนะครับ
ติดครับ
บรรดาสกัดได้นะครับ โยนขึ้นหน้าไป
หวดเข้าไปครับ
ทีนี้ครับ
อ้าว เร
โอ้โหี
ยบร้อย
ไปตั้งผู้รักษาประตูนะครับไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหดูไม่ทันน่าจะเบอร์4นะครับ น่าจะเบอร์4 น้องเอิร์ธนะครับจากบรรดาอุปถัมภ์ครับโอ้โห
วางแทบไม่ทันนะครับลูกนี้ ไปเลย เต็มเข้าครับ
ไปเลยครับ 3-0 โอ้โหเอาแล
สู้ครับยิงไกลลูกนี้
ว นี่ครับเตะไปติดนะครับ
ติดนะครับ เป็นไรเป็นไงครับ
โอ้สงสัยจะหมดครับมารดาเอาไม่ใช่สิครับของ
โอ้ ทางไม่ได้ครับต่อไปครับ
เหมืองแดงนะครับโอ้เข้าใจครับเล่นมานี่แมตช์3แล้วนะครับ
ทางบอลพาบอลเข้าใกล้ๆออกไปครับโยนออกไปทางปีกซ้าย
หวดเข้าไปครับ
ยังไม่ถึงนะครับ ยังได้อยู่ติดกั้นนะครับสกัดโดยเบอร์ 8 ของเหมืองแดง
นี่ครับไปแล้วครับหวดไปโอ้โหนี่ครับ ออกครับ เอาเปลี่ยนตัวครับ
อากาศร้อนนะครับเสิร์ฟน้ำให้นักกีฬานะครับ
ส่งน้องหมูตุ้ยลงมาครับเหมืองแดง แล้วก็ทุ่มผิดครับ
ในผิดนะครับ ทางบอลทุ่ม
สำหรับคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปต่อจากคู่นี้จะเป็นเมทางเจอกับเจริญราษฎร์นะครับนัดสุดท้ายของ
ไปปุ๊บนะครับบอลข้ามศีรษะ ทุ่มไป ทุ่ม จังหวะนี้ยิง
รอบแรกนะครับออกนะครับ
ออกไปนะครับ
ช่วยกันรายงานเลยครับ report เลยครับ พวกประเภทแบบเว็บพนันนี่ช่วยกัน report เลยครับ เพราะว่า
ลูก ของทางเหมืองแดงเตะขึ้นมา
อย่างที่บอกไปครับว่าบอลเด็กนี่เราเน้นการพัฒนาความสามารถครับแล้วก็การออกกำลังกายครับ
ไม่ผ่านนะครับ สกัดออกไป เป็นลูกทุ่มของทางเหมืองแดง
ไม่ส่งเสริมเรื่องการพนันและสิ่งอบายมุขต่างๆนะครับ นี่คือจุดยืนเลยครับ
นักเรียนโรงเรียน นะครับ
ของเราเลยครับเพราะฉะนั้นนี่ช่วยกัน report ครับพวกประเภทแบบเว็บพนันนี่ช่วย report เลยครับ
ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับบริเวณใกล้ตัวช่วยกันเก็บทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะครับรอบๆตัวของนักเรียนนะครับสิ่งแวดล้อมที่ดีช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเราเป็นเจ้าภาพในวันนี้
เราไม่ส่งเสริมเรื่องการพนันนะครับ เอาละครับชมกันต่อครับ
ขอให้นักเรียนช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะครับ
โอ้โหตอนนี้มารดานี่เรียกว่า
ตอนนี้ทุกคนดูรอบตัวนักเรียนนะครับ
ลุยแหลกเลยทีเดียวนะครับ
ทุกคนนักเรียนดูรอบตัวช่วยกันเก็บขยะด้วยนะครับ
หวดเข้าไปครับ นี่ครับ
มาดาบุกมาครับ
เอาทำอย่างไรครับตอนนี้ส่งบอลกันไปมา
จ่ายมาทางขวา เลี้ยงตัดเข้าในครับ
น้องเอิร์ธครับ อ้าวโดนแย่บอลไปเอิร์ธมารดานะครับ
เหมืองแดงสกัดได้จ่ายขึ้นหน้าไป ยังได้อยู่ครับ
ไปต่อครับน้องเอิร์ธครับส่งบอลมาเอาแล้วครับไปแล้วครับ
ซ้ายตัวครับตอนนี้จังหวะนี้ เลี้ยงเข้าไป
ไปแล้วครับลุยลุยลุยแล้วแล้วแล้วโอ้ยจับบอลไม่ได้ครับ
ไม่ผ่านสกัด ได้ลุ้นนะครับยังได้อยู่
ยังเซฟไม่ได้ครับ
ล็อกลงหนึ่งจังหวะยิงลูกนี้
ล็อกจริงโอ้โห ชาร์จไม่ติดครับออกัสติน
ไม่เข้านะครับ เป็นลูกตั้งเตะของทางเหมืองแดงนะครับ
ไปต่อครับ
บอลจ่ายมาทางซ้าย
ลุยต่อครับ
เบอร์17จ่ายตัดเข้ากลางเลยครับ
หวดเข้าไปครับอ้าวไปต่อ
และหนึ่งจังหวะ
ประตูหนึ่งก็ยังดีครับเหมืองแดงโอ้โห
จ่ายอีกที
ยัง
มาสกัดออกนะครับเป็นลูกทุ่มของทางเหมืองแดง
ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา
ทุ่มไปบางดาเก็บบอลได้ครับตอนนี้จังหวะ ยากจริงๆนะครับ
จับบอลได้ครับ ออกครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้นี่เป็นวันที่แบบว่า
ลูกตั้งเตะนะครับ
รวมศิษย์เก่าเลยครับมาดูในการถ่ายทอดสดเลยนะ
เหมืองแดงนะครับบอลเข้ามา
ไม่ว่าจะศิษย์เก่าของแต่ละโรงเรียนหรือแม้กระทั่งน้องๆที่เรียนอยู่นะ
ลูกสกัดออกไปลูกนี้นะครับ
เชื่อว่าก็น่าจะเปิดมาดูBEWZONEแล้วก็ PKP กันเยอะเลยครับช่วงนี้ครับ
ประตูห่างออกไปอยู่ครับตอนนี้มารดานำอยู่นะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โยนมาไม่มีใครครับ
ก็เดี๋ยวลง rerun ด้วยนะครับเดี๋ยวมี rerun ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของการถ่ายสดทุกรายการนี่ใน BEWZONE เราจะมีการลง rerun ทุกรายการอยู่แล้วนะครับ คุมบอลครับ คุมบอลมา
แล้วก็เป็นฝ่ายกองบอลกำลังบุกขึ้นมาครับ
ไปครับ
บุกได้บอลก็ให้บุกนะครับให้บุกไปทีหลัง
นี่ครับส่งคืนหลังไปมาที่กวีครับกวีหวดไป
ขึ้นมานะครับ
เอาไปต่อเอาไปต่อครับ
และกองหน้า 3 ตัว
มาดาไปต่อแล้วก็รับบอลไม่ได้ครับ
ผู้รักษาประตูตัวไปได้
โมงเข้าไปครับ นี่ครับจับบอลได้ครับ
ส่งมาส่งกลับเข้ามา
เอาทำอย่างไรครับตอนนี้ จับบอลครับ
ขอ3 คนนะครับตอนนี้
ยิงครับออกหลัง
กองหลังขึ้นมายิงเองนะครับแต่ยิงไกลออกไปด้านหลังไป ลูกตั้งเตะของทางครับ
โอ้โหในขณะเดียวกันนี่ผมเห็นน้องๆเรียกว่าโอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ โอ้เหมือนกับวันนี้ได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งครับของ BEWZONE นะครับ ปาดบอลครับออกครับ
ครั้งครับผู้รักษาประตู
ผมเชื่อว่านะแต่ว่าจัดกิจกรรมเด็กๆเนี่ยในช่วงแบบว่าวันปกติเนี่ยและแบบว่าแข่งฟุตบอลแบบเนี้ยโอ้โหเด็กๆชอบกันเลยเดียวครับวันหนึ่งก็ยังดีครับเดี๋ยวขอสักวันหนึ่งนะฮะ ขอวันหนึ่งได้เชียร์บอลแล้วฮะ ยิงครับไปไหนก็ไม่รู้ครับน้องกวี ถ้าสนใจในเรื่องของการถ่ายทอดสดรายการกีฬานะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับใน BEWZONE Channel นะครับรวมไปถึงกิจกรรมกีฬานะครับที่เป็นกีฬาของเด็กและเยาวชนนะครับก็ inbox มาได้นะครับใน Facebook ของ PKP Sport นะครับก็ไม่จำเป็นต้องแค่ฟุตบอลเท่านั้นนะครับทุกชนิดกีฬาได้หมดเลยครับ ฟุตซอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลแบดมินตันได้หมดเลยนะครับทุกชนิดกีฬาเลยนะครับ ก็ แน่นอนครับทาง PKP Sport ก็สนับสนุนครับในเรื่องของการ แข่งขันในเรื่องของกีฬาเด็กและเยาวชนเรียกว่าวงการกีฬาเด็กและเยาวชนของจังหวัดแพร่อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ติดต่อมาได้นะครับ
ตัวนะครับ
ผ่านทาง inbox ของ PKP Sport ครับไม่จำเป็นต้องแค่
หมายเลข 9เข้ามา
ฟุตบอลเพียงอย่างเดียวนะครับ ทุกชนิดกีฬาได้หมดเลยนะครับ และก็ที่สำคัญครับ BEWZONE FPKP นี่ก็แน่นอนครับร่วมมือกันอยู่แล้วนะก็รอติดตามกันได้นะครับเราจะไปกันที่ไหนอย่างไรนี่ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ BEWZONE FPKP ครับ สนุกแน่นอนนะครับทุกๆรายการแหละครับ
ยังไม่ผ่าน ทางมารดานะครับ
ไปต่อครับ นี่ครับส่งบอลกันไปมาหวดเข้าไปครับน้องกวี เกี่ยวบอลได้ ลุยต่อครับนี่ครับน้องตินครับน้องตินครับหวดทิ้งไป
ครับบอลมาจากกองหน้านะครับ เราเข้าสนาม
ไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ครับสำหรับคู่ต่อไปย้ำอีกทีหนึ่งครับคู่ต่อไปจะเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนวัดเมธากรวาสครับเจอกับโรงเรียนเจริญราษฎร์ก็จะต่อเนื่องกันไปเลยนะ ลุยกันต่อเลยนะครับ ยิงไปก็ออกหลังนะครับ
ลูกนี้ยัง
เดี๋ยวติดตามกันต่อคู่ต่อไปนะเรียกว่าวันนี้รวมศิษย์เก่านะครับมาอยู่กันหน้าจอครับรวมถึงนักเรียนด้วยนะ เรียกว่า ช่วงเวลาแห่งความสุขแล้วครับวันนี้วันทำงานครับก็ให้แบบว่ามีความสุขกันไปเลยนะฮะ
แดงนะครับ
พี่ถามว่าเบอร์5มารดาคือใครน้องตินครับน้องติน
ส่งบอลมาไม่ผ่านมารดาโดยทางกองหน้านะครับ
ไปครับน้องติน น้องตินน้องตินยิงติดสามชนเสาโอ้โหไปต่อครับน้องติน น้องติน ลองเอาลองยิงติดอีกโอ้โห เอาอยู่แถวหน้าประตูครับยังอยู่แถวหน้าประตูครับ
บอลเป็นต่อหมู่บ้านครับ
ใครเป็นประตูของเหมืองแดงนะครับน้องภูผาครับเบอร์14ครับ อ้าวช่วงเวลาแปรงฟันแล้วครับ โอ้โหแปรงฟันกันแล้วครับเด็กๆ ไปครับน้องติน ไปต่อครับนี่ครับน้องเอิร์ธครับ
บอลไม่สามารถได้นะครับ
เอิร์ธ ส่งคืนหลังไปไปที่เบอร์6แทนคุณกลับมาที่น้องเอิร์ธกลับไปที่แทนคุณแทนคุณทำอย่างไรแทนคุณแทนคุณเอ้า อยากไปไม่ได้เด้หลบหลบหลอกหลอกอยู่ตรงนี้ไปที่น้องคูณผู้รักษาประตูครับ ของมารดา
3 ประตูต่อชนะไปนะครับ
ไปที่แทนคุณ หมดเวลา เป็นอันว่าโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ก็เอาชนะโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดง3-0ก็ ทำให้มารดามี3คะแนนไล่ไม่ทันนะครับคะแนนไล่ไม่ทันนะครับเพราะว่า อนุบาลแพร่มี6แต้มแล้วก็ในขณะเดียวกันแม่หลายก็มี4แต้มนะครับก็ไล่ไม่ทันนะครับก็ตกรอบไปส่วนเหมืองแดงมีแค่คะแนนเดียวครับก็ตกรอบนะครับก็ตกรอบทั้งคู่เลยนะยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับเดี๋ยวไว้สู้กันใหม่ครับทั้งเหมืองแดงแล้วก็มารดานะครับเดี๋ยวไว้สู้กันใหม่ในรายการต่อไปครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้ง2โรงเรียนด้วยครับ